มื้อนี้สิพามาเบิ่งขารองบาตรพระ ผมสิบีบบีบสิไปติดคิ้วนะครับ สิเป็นไม้เป็นประกับแนวนี้ผมอาจจะเคยเอาให้เบิ่งกันแล้วครับ แต่ว่าก็สิมาเบิ่งให้อีกเนาะมาพามาให้เบิ่งอีก เอาแนวนี้บีบก่อนเราสิไปติดคิ้วนะครับ มันสิเป็นน็อตเป็นไม้อัดนี่ บีบมันเป็นรูปเป็นทรงครับนี่ บีบลักษณะนี้ล่ะ ปัจแจขันไปเรื่อย แล้วก็สิออกมาแนวนี้ พอออกมาแนวนี้แล้วเราก็ไปติดคิ้วครับ ไปติดคิ้วนี่ขาหน่อย ขาหน่อย <laughs> คนละใส่เลย นิดหน่อย <laughs> ติดคิ้วติดคิ้วแนวนี้ คิ้วนี่สิเป็นแนวนี้เด้อครับนี่ ไม่ ไม่ไม่แก่นขามยาวๆผมสิมาเลีดนะครับ แก่นขามนี่สั่งมาแต่อ่าทางนครพนมครับนี่ แก่นมะขามเลยครับนี่นี่ แก่นล้วนๆนะครับนี่เนี่ยแก่นมะขามยาวเก้าสิบเซนสั่งมาลักษณะแนวครับ เป็นไม้แนวนี้มาเลย ไม้แก่นมะขาม ขนาดยาวมาเลยครับนี่ ผมก็สิมาซอยมาซอยย่อยแนวนี้ มาซอยมาเลียด ทั้ง แบนทั้งกลม แบนนี่สิมาติดข้างนี่ครับ นี่ จังหน่อยผมสิไปเจียอะไรจังแบนแบนจังสิมาติดนี่อีก ตรงนี้เป็นกลม กลมแนวนี้แหละครับ ผมสิมาติดนี่นะครับ หากถ้าผมเว้า <laughs> อ่าสับสน ฟังบ่ค่อยเข้าใจก็พยายามจับใจความมาเด้อครับเด้อเพราะว่าเวลามันกระชับ ผมก็สิเฮ็ดยืดเยื้อก็แต่สามนาทีนี่ก็ยังย้านเบื่อแล้วครับ <laughs> พอเราติดแล้วอิหยังเรียบร้อยเราจึงสิไปเจียแนวนะครับ เจียจึงต้องมาแต่งเจียแล้วก็สิมาแต่งคัดมืออีกเด้อครับนี่นี่คือเจียแล้ว เจียแล้ว มาคัดมือแต่งแล้วจังสิติดสายไฟ อันนี้ไม้อันนี้ดอกครับ ไม้น้ำเกลี้ยง ของครูบาอาจารย์เพิ่นส่งมาให้ติดคิ้วให้เพิ่น ไม้น้ำเกลี้ยงก็สีงามนี่ครับแต่ว่าคันดีดี <laughs> ใส่ประกับแล้วผมก็สิขันจังซี่แหล้วครับขันไปเรื่อยจังซี่ เอา <laughs> ขันจะมันได้ขนาดนะครับ มันทัดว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 ัด ขันแล้วก็วัดไปนำ ขันแล้วก็หมุนเบิ่ง มันนิ่งหรือยังเมื่อท่านนิ่งเราก็ขันไปเรื่อยวัดไปเรื่อยนะครับ สิฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่นครับสิออกพรรษาแล้วมีแต่งานเร่งจักเท่าไหร่ขาพุ่น สามสี่ขามันอยู่นี่อีกขาใหญ่หนึ่งอยู่พุ่น ตัวนี้ขาน้อยๆมินิ <laughs> ใส่มินิ คนละหล่นเลย ผมมาท่านรับงานเด้อครับเด้ออย่าอย่าท่านฝ่าเอานี่ผม <laughs> เพราะว่าให้ผมเกี่ยวซะก่อนเนาะขาห้องบาดเป็นอิหยังที่สาที่โดนแห้งเด้ครับจังว่าผมอันนี้บ่บ่แม่นยิงนะครับ <laughs> มันสาสาครับสา